แค่นี้ และโสดาบันไม่ได้พอใจมากกว่านี้ จึงไม่ใช่เป็นผู้ว่ายน้ำ เป็นผู้ลอยตัวอยู่ คือลอยอยู่นิ่งๆ มนุษย์สเกหิกาเมหิ พอใจในกามของมนุษย์ ปฏิบัติอย่างถูกต้อง ไม่ประพฤติผิดในกามละ ไม่ฆ่าไม่ขโมยละ นั่นคือโสดาบัน มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ละ นี่ เห็นไหม ความเป็นโสดาบันไม่ได้ยากเกินไปนะ ทีนี้พอสกทาคามีทำยังไง สกทาคามีเนี่ย เขากำลัง เขามีอินทรีย์แก่กล้ากว่าโสดาบัน พระองค์เปรียบเทียบเหมือนบุคคลผู้ที่ว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง ดังนั้นสกทาคามีเนี่ย เขาว่ายน้ำแล้ว นะ เขาว่ายน้ำ เขาเลยโสดาบัน สังโยชน์สามละได้เท่ากันจริง แต่ สกทาคามีนั้น ราคะโทสะ โมหะ เบาบางลง ตนุตตาผอมบาง นะ ความผอมบางของราคะโทสะโมหะวัดกันที่ไหน วัดกันที่สกทาคามีเริ่มตัดความคิด ที่เป็นไปในทางกาม เป็นทิพพากามากามอันเป็นทิพย์ กามอันเป็นทิพย์เนี่ยคือตัวความคิดนี่เอง ดังนั้นถ้าใครทำลายความคิดในทางกามของตัวเอง คนนั้นกำลังเดินมรรคของสกทาคามี นะ ดังนั้นก็แยกกามของมนุษย์กับกามอันเป็นทิพย์ เขากำลังเดินไปสู่ความไม่มีกาม ความไม่มีกามคืออนาคามีพรหมกายิกาพวกนี้ นะ พวกนี้อนาคามีนะ แต่เขายังไม่ถึง เขายังไม่ถึง เขาทำลายกามอันเป็นทิพย์ เขาทำลายทิพพากามา กามอันเป็นทิพย์ นะ อันนี้ หรือปณีตากามากามปราณีต ส่วนมนุษย์เนี่ย พระองค์จะเรียกว่า มนุสเกหิกาเมหิ กามของมนุษย์ หรือมัชฌิมากามากามปานกลาง ต่ำกว่ามนุษย์ลงไป เดรัจฉานเปรตวิสัย เรียก กามเลว ส่วนนรกนั้นไม่มีกาม เพราะว่า พระองค์บอกว่า อายตนะยังมีอยู่ แต่สัตว์นรกนั้น จะได้เห็นรูปที่ไม่น่าพอใจเท่านั้น หูยังมีอยู่แต่จะได้ยินเสียงที่ไม่น่าฟังเท่านั้น จมูกยังมีอยู่อายนะทางจมูกยังมีแต่จะได้กลิ่นที่ไม่น่าสูดดมเท่านั้น ดังนั้นในนรกไม่มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจแม้สักนิดเดียว ไม่มี จึงไม่มีกาม นะ กามคือรสอร่อย ของธาตุ ดินน้ำไฟลมคือรูป เสียงกลิ่นรสสัมผัส หรือเรียกว่าอัสสาทะรสอร่อย ดังนั้นในความเป็นโสดาบันของเรา ขยับขึ้นอีกนิดนึง ทิ้งความคิด เราจะได้สกทาคามีละ เราเริ่มเดินมรรค สกทาคามี ดังนั้นนี่คือหนทางที่จะขยับ ฐานะของตัวเอง จากโสดาบันขึ้นมาเป็นสกทาคามี และถ้าในความคิดของเราไม่มีกามเมื่อไหร่เพราะเราทิ้งหมดทิ้ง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 หมด เราก็จะได้อนาคามี นะ อนาคามี เรียกว่ากามโยคะวิสังยุตโตพลากแล้วจากเครื่องผูกในกาม นี่ อ่าอริบุคคลขั้นต้นๆก่อนเพื่อเอาพ้นอบายพอแล้ว เพราะพวกนี้เที่ยงแท้ต่อการเป็นอรหันต์ทั้งหมดแค่ใช้เวลาอีกนิดหน่อย นะ ทุกอย่างนี้โยมจะเห็นว่า เราไม่เคยใช้คำปรุงแต่งใหม่ หรือคำของสาวกคนใดในโลก เราใช้แต่พุทธวจนะ ดังนั้นพุทธวจนะนั้นจะเป็นเหตุให้เราเปิดธรรมที่ถูกปิด แก้ข้อสงสัยเราได้ ว่าภพภูมิไหนเป็นยังไงใครจะไปเกิดในอะไรเพราะสร้างเหตุอะไร ปลายทางเป็นยังไงตายแล้วจากเทวดาไปที่ไหนต่อ พระเจ้าจะบอกให้หมด และเมื่อเราทราบอย่างเนี้ย พระองค์บอกเราเลือกเกิดได้ เพราะเราอาจจะเคยได้ยินว่ามนุษย์เลือกเกิดไม่ได้เพราะคุณไม่เคยสดับในคำตถาคตคุณจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่ถ้าได้เคยสดับในคำตถาคต จะเลือกเกิดได้ พระเจ้าบอกในพระสูตรหนึ่งว่าเธอต้องการปรารถนาเป็น กษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาลข้าบดีมหาศาล
สวัสดีค่ะ
ต้องทำเหตุอะไร
นี่นะคะ
บอกเหตุไว้หมด ต้องให้ทานอย่างนี้รักษาศีลอย่างนี้ นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมักง่ายนะคะ วันนี้ฟังธรรมะจากคลิปเสียงของท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์สุทธิพโลในวัดนาป่าพงนะคะ ฟังเรื่อง การตั้งจิตก่อนตายหรือมรณะกาเลนะคะ วันนี้ ไม่ค่อยมีคลิปอ่าน เพราะว่าทำงานนะคะ แต่เพราะฉะนั้นก็ ฟังธรรมะไปพร้อมๆกันนะคะ คงไม่ว่าอะไรกัน ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีค่ะ